ที่ร้านเนี่ยจะมีสินค้าเป็นนาฬิกาแบรนด์เนมมือสองนะครับ เน้นคำว่าของแท้ก่อนนะครับ ของแท้แบรนด์หลักๆที่ผมจำหน่ายก็เป็นเริ่มตั้งแต่ TAG Heuer นะครับที่เราที่เรารู้จักกันนะครับ Omega นะครับแล้วก็แบรนด์ที่ขายดีที่สุดก็คือ Rolex นะครับแล้วก็แบรนด์ High End ขึ้นไปก็ตั้งแต่ Patek Philippe Franck Muller แล้วก็ ตอนนี้ที่เป็นกระแสยอดฮิตก็ Panerai ด้วยนะครับ เรามาดู ตู้แรกก่อนนะครับ ตู้แรกผมก็เป็น ผมขอเอา คลาสสิกสุดๆก่อนแล้วกันนะครับ ที่สมัยผมเรียนมหาลัยเนี่ยเพื่อนจะใส่กันเยอะมาก เขาเรียกว่า TAG Heuer รุ่นก้างปลานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกๆที่ช่วงแรกผมได้กล่าวไว้ว่าผมได้ซื้อซื้อมาลองขายก่อนตัวแรกๆนะครับ อันนี้ก็ขายกันอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท อายุ สิบ ปีแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ สิบ ปีแล้ว แต่ว่าก็ยังขายได้ดีอยู่และราคาไม่ตกนะครับ สมัยก่อน สามหมื่น ตอนนี้ขายได้ สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น เหมือนกัน เห็นไหมครับว่านาฬิกามือสองหลายๆแบรนด์ถ้าเราเลือกถูกเนี่ยคนที่ใส่เมื่อ สิบ ปีแล้วมาขายวันนี้ได้ สองหมื่น กว่า เขาแทบไม่ขาดทุนเลยแถมได้กำไรใช้ด้วย การเลือกซื้อแล้วก็การเลือกเอามาขายก็เป็นเราก็ไปดูว่าช่วงนี้เนี่ยรุ่นไหนขายดีนะครับ แล้วก็เรารับซื้อด้วยนั้นจะมีคนที่เบื่อของที่เขาเบื่อเราก็ซื้อมาสภาพดีคุณภาพดี มีใบการันตีแท้ซื้อถูกต้อง เราก็รับซื้อรับซื้อมาแล้วก็ จำหน่ายต่อ อย่างนี้ก็เป็น TAG เหมือนตัวก้างปลาแต่เป็นรุ่นก้างปลารุ่นใหม่หน่อย ซึ่งหนึ่งตัวเนี่ยราคาถูกกว่าราคาในช็อป ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติในช็อปขายประมาณแสนสามครับตัวนี้ก็อยู่แค่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาท นาฬิกาเนี่ยจะดีจะดีหน่อยนะครับ ก็คือถ้าเปรียบเทียบเนี่ยบางรุ่นเนี่ยยิ่งเก่ายิ่งได้ราคาจริงนะครับ เป็นจริงๆ เช่น Rolex Submariner อย่างเงี้ยเมื่อ ห้าสิบ ปีแล้วขายได้แพงกว่ารุ่นใหม่ด้วย สามถึงสี่ แสน บางรุ่นขายได้ แปดเก้า แสน รุ่นที่เขานิยมจะมีรุ่น special ที่เขียนหน้าปัดแปลกๆ Comac รุ่น Sub บางคนก็เรียก Sub Red แค่ตัวหนังสอนสีแดงก็ทำให้ราคาแพงใกล้ๆเหมือนพระเครื่องได้ครับ